ครับผมต้อนรับกลับเข้าสู่สปอร์ตปังๆนะครับผมเราจะพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายนะครับ มีความสุขมากกว่าการได้เงิน
จริงไหม
ไม่จริงนะ <laughs> ตอนนี้เงินสำคัญนะ
จริง จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะในช่วงเนี่ยหลายคนฟังหัวข้อเราทุกคนก็คิดเหมือนเราว่าช่วงโควิด
อืม
-19
ครับ
อ่ะช่วงนี้มันสำคัญไงแบบว่าเรื่องของรายได้บางทีมันหดหายเพราะฉะนั้นความสุขมันก็คือรายได้ถูกป่ะ
ผมเนี่ย ใช่ผมเนี่ยงานไม่มีเลยงานพวกงานอีเวนต์งานร้องเพลงตามห้างต่าง
อีเวิร์งตกใจ
ไม่มีหมดเลย ทุกวันนี้ออกกำลังกายอย่างเดียววิ่งทุกวัน
แล้วคุณก็มีความสุขคุณอยู่ได้
คิดว่าเมื่อไหร่จะได้เงินวะ เครียดทุกวันเลย
แต่เดี๋ยวมาดูดีกว่านะคะว่าแล้วที่มันมีคำกล่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยเพราะอะไรแสดงว่ามันต้องมีบทพิสูจน์หรือผลการวิจัยออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้ได้รับการพิสูจน์มาแล้วจริงๆ
ครับ อืม จากไหนครับ
จาก นักวิจัยนะคะจากมหาวิทยาลัยเยลค่ะแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาเขาเนี่ยไปร่วมกับมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะคะที่อังกฤษ
ครับ ครับผม
เก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับด้านพฤติกรรมเรื่องอารมณ์นะคะของชาวอเมริกันประมาณล้านกว่าคนที่อายุ 18 ปีขึ้นไป
ว้าว
ตอบคำถามเกี่ยวกับสุขภาพไว้ในแบบสำรวจนะคะตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2015 เขาบอกว่าในช่วง
ครับผม
30 วันที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
มีความเครียดอาการซึมเศร้าหรือว่าปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์หรือไม่นี่คือคำถามอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
รวมไปถึงสอบถามเกี่ยวกับเรื่องรายได้ต่อปี
อันนี้คือตัวแปรต้นที่เขาตั้งคำถามไว้
ใช่ตั้งเอาไว้นะคะแล้วก็ให้เลือกกิจกรรมออกกำลังกายที่พวกเขาชอบทำจากที่กำหนดเนี่ย75
ครับ
ชนิดอันนี้75 ชนิดคือรวมตั้งแต่ตัดหญ้าทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านไปจนถึงแบบออกกำลังกายจริงจัง
เอาที่เขานึกได้ว่าคนจะสามารถออกกำลังกายจากสิ่งเหล่านี้ได้
เพราะว่าแม่บ้านบางทีไม่ได้เข้ายิมก็อาจจะหมายถึงว่าการกวาดบ้านถูบ้านนี่คือออกกำลังกายเขาก็ให้กำหนดได้หมดเลยใช่ค่ะรวมไปถึงที่เขาแบบปั่นจักรยานวิ่งอะไรอะไรเหล่านี้ด้วยนะคะ
อ่า ครับผม ก็มาสำรวจกัน ครับผม
ทีนี้นักวิจัยเขาค้นพบว่าแม้คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยก็จะมีช่วงเวลามีหดหู่แหละมีไม่มีความสุขบ้างแต่จะอยู่ที่ประมาณ35วันต่อปีก็ถือว่าน้อย
ครับ ครับ
กว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายซึ่งจะหดหู่ในปีนึงเนี่ยประมาณ53วัน
อันนี้คือคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย
ใช่
มีความเครียดมีความกังวลมากกว่า
ใช่
ก็เกือบครึ่งนะก็เกือบครึ่ง
ก็เยอะกว่าเยอะเหมือนกันใช่
เยอะกว่าเยอะนะครับผมแล้วก็คนที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับผมมีความสุขพอๆกับคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยแต่มีรายได้
ค่ะ อ่า
มากกว่าเขาประมาณปีละ 25,000 ดอลลาร์ ก็คือประมาณ
อืม
780,000 บาท
อืม
เข้าใจปะเข้าใจปะครับงงใช่ไหมคืองี้
ถามใครวะ
คือเราจะบอกว่า ต่อให้เพื่อนคุณสมมติเพื่อนคุณ
ค่ะ
มีเงินมากกว่าคุณ
อ่า
780,000 บาทเขาไม่ออกกำลังกายเลยแต่เขามีเงินมากกว่าคุณ 780,000 บาท
แต่เขามีเงินเยอะกว่า กับเรา
กับเราออกกำลังกายสม่ำเสมอ
แต่เงินเราไม่เท่าเขา
เนี่ย เราจะมีความสุขพอๆกับเขา
อันนี้เข้าใจได้
เข้าใจได้
<laughs> ก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาเงินเดือนน้อยหรือเงินเดือนเท่าเราแต่เขาไม่ออกกำลังกายเขาจะไม่มีความสุขเท่าเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
คือนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณมีเงิน มากกว่าคุณแค่แบบ 25,000 บาท 30,000 บาท 100,000 200,000 เงี้ย
มากกว่าแค่นิดเดียวเขาก็ไม่มีความสุขเท่าเรา
คุณ ใช่ถ้าเขาไม่ออกกำลังกายนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเขามีเงินเป็นล้านมากกว่าเราเป็นล้าน <laughs> อันเนี้ยเขาจะมีความสุขมากกว่าเราแล้ว เขานอนอยู่บ้านมีเงินเป็นล้านเขามีความสุขมากกว่าเราแล้ว
แต่อันเนี้ยถ้าไม่ได้อยู่ในงานวิจัยอะมากกว่า100,000ก็มีเขาก็มีความสุขกว่าเราแล้วนะ
ใช่ ใช่ อันนี้ผมอ่ะอันนี้คือมองในคนชาวบ้านทั่วไปนะ
มองในยุคโควิดแบบนี้
มากกว่าเรา 50,000 นะ เครียดแล้ว
โถลูก
วิ่งอยู่อะดูข่าว อ้าวนี่ตั้มมีงานอีเวนต์ได้เงิน 50,000 เฮ้ยทำไมตั้มมีงานวะ
เดี๋ยว
เครียดแล้วนะ
นี่เพื่อนในงานเพื่อนในกลุ่มมีงานคุณก็หดหัว
ใช่เพราะว่าตั้มวันๆนอนอยู่บ้านแต่อ้าวมีงานได้ตังค์
ในขณะที่คุณเป็นไงฟิตซ้อมตัวเองออกกำลังกาย
โอ้พี่ซ้อมออกกำลังกายแบบมีความสุข
ก็วิ่งไปเถอะ
คิดแล้วว่ามีความสุขวิ่งไปทั้งวันทั้งคืน
ไม่มีงาน ไม่มี
ก็เครียด
<laughs> อุตส่าห์วิ่งสบายๆอยู่สุพรรณหดหู่เฉย
ไม่แต่ผมว่าลึกๆมันอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น
ใช่มันเขาถึงบอกไงว่ามันมีงานวิจัยออกมาแล้วจริงๆที่แบบถ้าถามพวกเราโดยทั่วๆไปเราอาจจะตอบได้อย่างนี้แหละ
อืม อืม
ว่าถ้ามีเงินมันก็แปลว่ามีความสุขมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดสำรวจลึกๆไปแล้วพฤติกรรมข้างในอ่ะมันผลออกมาเป็นแบบนี้จริงๆ
แล้วยิ่งในยุคแบบนี้นะครับโควิด -19 แบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย คุณมีเงินเท่าไหร่ก็ตามแต่สมมุติคุณเป็นโรคโควิด -19 กับคนหนึ่งที่แบบโอเคไม่ได้มีเงินอะไรมากแต่คุณมีร่างกายที่แข็งแรง
ไม่ได้เป็นโรค
ชัดเจนมากว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริง
จริงนะ
จริงๆ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะแต่ทีนี้ค่ะพอพูดว่าให้ออกกำลังกายคำถามก็คือแล้วจะทราบได้ยังไงว่าออกกำลังกายแบบไหนถึงจะอยู่ในระยะที่ทำให้เรามีความสุขได้
นะครับผม มันคือเส้นบางๆนะ
ค่ะ
ออกเยอะกับออกสม่ำเสมอแตกต่างกันนะครับ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
อะไรคือความพอดีคือความที่แบบไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปซึ่งอดัม ชคราวนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์คณะจิตเวชศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเยลนะครับ ได้บอกว่าการออกกำลังกายช่วย ลดความกดดันทางจิตใจให้กับคนทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดเชื้อชาติไม่จำกัดศาสนาไม่จำกัดการศึกษา
อืม ค่ะ
นะครับผมซึ่งเขาบอกว่าการที่เราออกกำลังกายครั้งละ 30-60 นาที ในจำนวน 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย
อืม
คือความพอดีที่สุด ในการที่จะได้รับประโยชน์จากการออกกำลังกาย
อ๋อ อ๋อโอเคงั้นจริงๆก็คือไม่ได้อยู่ในขั้นตอนการออกกำลังกายที่หนักเกินไปแล้วก็อย่าเบามากจนเกินไป
ใช่ครับ คือออกมากไปก็ไม่ดี คือบางครั้งเขาบอกว่าบางทีถ้าออกเกิน3ชั่วโมงไปปุ๊บเนี่ยทำให้สภาพจิตใจเราเนี่ยแย่กว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยด้วยซ้ำ
หูยเพราะฉะนั้นนี่คือพยายามต้องเดินทางสายกลางจริงๆเนาะไม่ว่าคุณจะชอบแบบการออกกำลังกายวิธีไหนนะคะขี่จักรยานเต้นแอโรบิกออกกำลังกายในยิมหรือเทคนิคอะไรก็แล้วแต่คือมันสร้างความสุขทางใจแต่ทุกอย่างต้องพอดี
ใช่ นะครับเขาบอกว่าประมาณ30 ถึง 60 นาทีก็คือครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนั่นแหละ
ใช่
3 ครั้งถึง5 ครั้งต่อสัปดาห์
ก็คือจริงๆแล้วคนไทยก็ออกกำลังกายประมาณ3วันต่อสัปดาห์ก็ได้อยู่
ประมาณนั้น ได้อยู่
ใช่
นะครับผม
นะคะยังไงก็อยากให้ออกกำลังกายกันเยอะๆมันมีผลต่อสุขภาพแล้วก็เห็นไหมคะว่ามีผลวิจัยออกมาแล้วว่ามันดีต่อสุขภาพจิตด้วยจริงๆ
ถูกต้องครับผม
ค่ะ
ครับและช่วงหน้านะครับกับช่วงเรื่องดังปังๆครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการดูฟุตบอล
อืม
แล้วดีต่อสุขภาพยังไง
อืม
ช่วงหน้ารู้กันครับ
ค่ะ